มื้อหน้าก็ซื้อเหล้าซื้อเบียร์มาสู่เสี่ยวเฮาได้แม่
เออ
มาตอนมาพัก มามายัดกี่ที่หน่อยนึง
เออ คนเดียวเดียว
มาคือคือเลยมัน อินหน้าผมเลย
น่าน่าจริงจังขนาด
เอาแบบธรรมดาเลยเอาไปตามบทเลยสมมติว่าโอ้เดี๋ยวมื้อนั้นมาขี่รถจักรบักลู่ๆว่ามันลู่มาเดี๋ยวนี้ไปขี่รถใหญ่แข่งลู่อีกมื้อหน้ามาก็เอาเหล้าเอาเบียร์เอาเหล้านอกเหล้านามาสู้เสี่ยวกินได้ไหมเสี่ยวอยู่พี่เป็นชาวไร่ชาวนาเลยมาก็ได้กินแต่เหล้าขาวนี่แหละ
ว่าตอนเลยสันเลย
เอาเลย
ว่าตอนเอาเราเนาะ
เออ
โอ้เสี่ยวไปสิว่า
เออ
มามื้อหน้าก็เอาเราเอาเรามาสู่แม่ไปสิว่า
เออเออ
เหล้าเบียร์
เดี๋ยวพารถคันนี้กายมัน
มาพี่ก็ได้กินแต่เหล้าข้าวแล้ว มีได้กินสิ
หนึ่งสองสาม
โอ้เสี่ยวมื้อหน้าก็ เอาเราเอาเบียร์มา ตอนได้แม่ มาพี่ก็ได้กินแต่เราแก้บไปแล้ว เมื่อไหร่
มาที่ เอามันทุกเด้เสี่ยวว่าสิเราให้ชาวนาสิได้กินแต่ เหล้าขาวเหล้าแก้บนี่แหละว่าสิ เอาเลย
กินหน้าพี่
โอ้เสี่ยวเฮาก็ทุกข์เด้เออ มายามก็มีแต่ได้ได้
ตายแล้ว
โอ้สิว่ายากกันเนาะ
เดี๋ยวออกไล่ไล่ไล่
พอเลยบ่
ยังอยู่ได้
ยัง ได้เราเลย มาเด้อกิน
โอ้เสี่ยวตัวอยู่ในเมือง เอ่อร่ำรวย มีรถหรู มีมาก็ ซื้อเหล้าซื้อเบียร์เหล้านอกเหล้านามาสู้ได้แม่เสี่ยวมายามเสี่ยวทำที่นี่ชาวไร่ชาวนาเด้ มันบ่มีได้ มีแต่ได้กินเหล้าขาวเหล้าแก้บนี่แหละว่าสินะ อ่า เว้าไปโลดตามภาษาแบบเฮาเว้าบ้านๆนี่แหละหนึ่งสองสาม
โอ้เสี่ยวโต มีเงินมีคำมามื้อหน้าก็ ซื้อเหล้า บ้านนอกบ้านนา
เหล้านอกเหล้านาว่าที่ไหน
อย่าว่าเราบ้านนอกบ้านนา
ซื้อเหล้าซื้อเบียร์
โอ้เอาเป็นนี้ก็ได้แล้วบ่ หลายเทื่อ
กดดันเราล่ะ